วันนี้ซื้อ ซี่โครงกระดูกมา จะทำอะไรยังไม่รู้เลย กลับมาจากทำงาน สรุปแล้วก็จะทำเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ได้ทำเป็นชิ้นใหญ่เลย ทำเป็น สไตล์ไทยด้วย แล้วจะลอกอันนี้มันออกนะคะ ลอกอันนี้มันออกแล้วทำเป็นชิ้นๆ ก็ตัดมาเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อง่ายในการกินนะคะ เวลาเราหมักมันจะได้เข้าในเข้าเนื้อมัน เดี๋ยวจะเอาเครื่องหมักลง เครื่องหมักก็คือ เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ จะใช้หมักแบบไทยๆนะคะ ตัดมาเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไม่ทิ้งไว้หรอกจะเอาเข้าเครื่องเลย อบ170ถึง180องศา2ชั่วโมงก่อน เนื่องจากมันเยอะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ใส่กระดาษฟอยล์เอา เราจะเอามาวางใส่นี่ ถาด กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ไม่ได้เอาสไตล์ฝรั่งนะคะเอาไทยผสมด้วย กระดาษฟอยล์อย่างเงี้ย ได้เวลาแล้วนะคะ2ชั่วโมงเดี๋ยวออกมาดูกัน มาดูเลยค่ะ หอมหอม หอมนะคะแต่ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ จะเอาซอสทาอีก เสร็จเราไม่เอาน้ำนะคะ เราเอาน้ำออกแล้วก็จะเอาซอสนี้ทา ซอสนี้ก็คือมะเขือเทศพริกเกลือ ดูค่ะ หลังจากเราทาซอสแล้วเราเอาเข้าไปอบ30นาที ยังไม่เสร็จนะคะจะกลับด้านแล้วก็จะทาซอสอีก เราจะ ทาซอสอีกด้านหนึ่งนะคะเห็นไหมสีมันก็ไม่ค่อยน่ากิน เราแค่จะเอาสีมัน เราก็ทาซอสลงไป ไปไหมคะ เอาไว้กินเที่ยงพรุ่งนี้นะคะ